อันนี้นะคะก็ปลาคก สูตรซัวเถาของดีเมืองชลบุรี นะคะ กินกับข้าวต้มข้าวสวยอร่อย กล่องนี้หนึ่งร้อยบาทได้ปลาสี่ตัว ตัวละยี่สิบห้าบาท
ปลาคกค่ะ
ปลาคกปลาคกซัวเถาเนาะอ่านี่คุณป้ามาพามาซื้อปลาคกซัวเถาที่ตลาดท่าเกวียนลิ้มย่งเฮงนะอนุวัฒน์ มากินแล้วอยากจะกินเลยเห็นอนุวัฒน์ชิมเอาหนึ่งกล่องกลับบ้านค่ะ อ่า นี่นะคะ ดู
แล้วเพิ่มอย่างอื่นไหมข้าวเป็ดพะโล้ไหม
เป็ดอ่าคนทานเป็นเกา
แล้วเพิ่มอย่างอื่นไหม
ค่ะไออย่างเดียวค่ะคนคนอันนี้อันนี้อันนี้หมูใช่ไหมหมูด้วยกัน
หมูหวานค่ะ
อ๋อหมูหวานเหรอคะ
เอาไหมคะ
อ่ายังไม่เอา เอาปลา หนึ่งชุดหนึ่งกล่อง ลองชิม แต่คอเป็ดก็น่ากินเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อร่อย ลิ้นมันยิ่งอร่อย
เนาะ
ลิ้นมันสุดอร่อย
นะแม่ค้าก็ยั่วเราจัง
เปื่อยอร่อยมาก
อืม อ่าแล้วเราดู ตักปลาเขาทำหม้อหนึ่งสามวันถึงจะได้ขายใช่ไหม
ค่ะ สามวัน
แล้วเป็ดขายยังไงคอเป็ดอะ
เมื่อวานนี้ขายเกลี้ยงเลย
เมื่อวานขายเกลี้ยงนี่ก็กลัวว่าจะมาไม่ทัน
สองร้อยหกสิบค่ะ
อืม คอเป็ดอะเหรอ
เนื้อเป็ด
ไม่
อ๋อเนื้อ
เป็ดตัวไง
ตัว
ไม่ไม่คอเป็ดคอเป็ดอันนั้นอะ
อ๋อเป็ดคอละสิบบาทเอง
สิบบาท
อ๋อสิบบาทเอาสักห้าคอพี่พี่
ค่ะ อ๋อห้าคอเนาะ
ต้องหั่นไหม
อ่าฮะไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องหั่นนะ
ค่ะ
อ๋อเอาไปทั้งคอ
ค่ะ หรือจะหั่นดีเราก็ไม่รู้หั่นก็ได้เนาะพี่เนาะ
ก็ก็จะสับไปไง
อ๋อสับดีกว่า
จะได้ทานง่าย
จ้าจ้า
กลับไหม
สับค่ะ
ๆสับสับสับ
สับสักห้าคอ
เดี๋ยวเจ๊ก็จะแถมนู่นแถมนี่
ค่ะ
ก็สับสับไปอะนะ
ค่ะ
ตักนู่นตักนี่แถม
ซื้อเป็ดไปลองทานด้วยเราเป็นคนชอบกินเป็ด แต่อยู่สองคนไงคนนั้นเขาเป็นเกา
อ๋อค่ะ
ถ้าเป็ดทั้งตัวขายเท่าไหร่นะคะพี่
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบตัวหนึ่งโหไม่แพงนะคะคุณผู้ชม บางที
เป็นเป็ดบ้านอ่ะเป็ดไล่ทุ่ง
อ๋อเป็นไรทุ่งบางร้านขายตัวหกเจ็ดร้อยนะ
เอ่อ หนังหนังมันจะบางๆไม่มีมันอ่ะ
อืม
เนื้อก็จะนุ่มๆหวาน
ดู
ไม่มีกลิ่น รับประกัน
ริมยงเฮงปลาคกช่องเจ็ดสีจนรายการจดหมายเหตุกรุงศรี ของดีเมืองชลบุรีค่ะคุณผู้ชม นี่นะเนี่ย ซื้อเป็ดไปกินด้วย คุณป้ามาพามาชิม มาเมืองชลทั้งที ก็ต้องมากิน เขามีอย่างอื่นด้วยเนาะมีข้าวแกงมีอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
จะหมดแล้วค่ะ
เอ อ ขายตั้งแต่กี่โมงพี่
ขายตั้งแต่หกโมงเช้า
เออหกโมงเช้า
ค่ะสี่โมงห้าโมงเดี๋ยวเก็บแล้วค่ะ
เออ สี่โมงห้าโมงเก็บแล้ว อือชลบุรีกับบ้านเราแค่ปากซอยวันหลังมากินข้าวเช้าที่นี่ดีกว่า
ใช่แล้ว แล้วเดี๋ยวบิวเขาเป็ด
อันนี้ค่ะ ได้ปิดแล้ว จ่ายตังค์เขาก่อนขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องของคุณป้าขาเรานะคะ และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ